พรุ่งนี้ยังมีความหวังใหม่ แสงไฟก็ยังไม่สิ้นทาง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะอาหนิง วันนี้นะคะรถเมย์ก็มีโอกาสได้มาทำความรู้จักกับมูลนิธิ ซึ่งช่วยสานฝันสานความสุขให้กับน้องๆที่เจ็บป่วยด้วยโรคร้ายแรงอย่างโรคมะเร็งและโรคเลือด ให้มีความหวังมีรอยยิ้มค่ะ นั่นก็คือมูลนิธิสายธารแห่งความหวังหรือ Wishing Well Project นั่นเองค่ะ มูลนิธิสายธารแห่งความหวังนั้นเกิดขึ้นเมื่อไหร่ มีวัตถุประสงค์และการดำเนินงานช่วยเหลือเด็กๆที่เจ็บป่วยอย่างไรบ้างนั้น ผู้ที่จะให้คำตอบรถเมล์และคุณผู้ชมได้ดีที่สุดนะคะ รอเราอยู่แล้วค่ะ เราไปพบและพูดคุยกับคุณหมอ ซึ่งเป็นเลขาธิการมูลนิธิสายธารแห่งความหวังกันเลยค่ะ และตอนนี้ค่ะรถเมย์ก็อยู่กับศาสตราจารย์นายแพทย์อิสรางนุชประยูรกุมารแพทย์และเลขาธิการมูลนิธิสายธารแห่งความหวังเรียบร้อยแล้วค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยค่ะ อยากทราบที่มาที่ไปจุดเริ่มต้นของมูลนิธิสายธารแห่งความหวังค่ะ
ครับ ผมเองเนี่ยเป็นกุมารแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการรักษามะเร็งในเด็กนะครับ แล้วก็ในช่วงแรกที่เรารักษาเด็กที่เป็นมะเร็งครับเราก็อยากจะบอกว่าเด็กที่เป็นมะเร็งนี่มีโอกาสหายขาดเยอะนะครับแต่ยังไงก็ตามเนี่ยก็มีเด็กบางคนซึ่งรักษาแล้วไม่หายครับ
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็มีเด็กคนหนึ่งครับซึ่งเล่าให้เราฟังว่าเขา อยากจะไปดูหมีแพนด้านะครับที่เชียงใหม่นะครับเราก็เลยได้มีโอกาสที่บอกเล่าเรื่องเราพวกนี้ให้อาสาสมัครฟังนะครับและอาสาสมัครเขาก็บอกว่าเป็นไปได้ที่เขาจะทำนะครับก็คือมีคนที่อยากจะสนับสนุนให้น้องได้ไป
อืม
บินไปเชียงใหม่นะฮะแล้วก็ไปดูหมีแพนด้านะครับแล้วทุกคนก็ได้เห็นว่าเขามีความสุขมากนะครับแล้วก็ถึงว่าเขารักษาไม่หายก็จริงแต่เขาก็มีความสุขแล้วเขาก็กลับบ้านไปนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ทีนี้จุดประสงค์หลักๆของทางมูลนิธิเองเนี่ยตั้งเป้าหมายว่าอะไรบ้างคะ
ครับก็ ในจุดแรกที่สุดนะครับก็คือเราก็จะทำการสานฝันนะครับให้เด็กๆซึ่งรักษายากนะครับแล้วก็อาจจะมีเวลาไม่แน่นอนนะครับให้เป็นจริงนะได้ทันเวลานะครับนั่นก็เป็นจุดประสงค์อันแรกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อย่างที่สองก็คือว่าเราอยากจะจัดกิจกรรมนะสำหรับเด็กๆที่เป็นโรคมะเร็งไม่ว่าเขาจะรักษาได้รักษาอยู่รักษายาก
อืม
เนี่ยให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีครับ
ค่ะ
โดยการ จัดกิจกรรมเนี่ยที่นอกโรงพยาบาลนะครับเพื่อให้เขาได้ สามารถจะใช้ชีวิตเช่นเดียวกับเด็กๆคนอื่นทั่วไปนะครับ
ทีนี้มันมีวิธีการรักษาที่เรียกว่าชีวาภิบาล
ใช่ครับ
อันนี้คือการรักษาแบบไหนอะคะ
ครับเนี่ยการรักษาชีวภิบาลก็คือการรักษาประเภทที่ว่า สำหรับเด็กซึ่งรักษายากนะครับก็คือว่าโอกาสหายน้อยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ เราก็จะเน้นนะครับการดูแลอย่างเต็มที่นะครับเพียงแต่ว่าเราไม่หวังหายนะครับแล้วก็แน่ใจได้ว่าถึงว่าจะไม่หายแต่ก็จะไม่ทรมานนะครับคือมีความสุขตลอดเวลาเราจะค้นหาชีวิตตัวตนของเขา
อืม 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 ค่ะ
แล้วก็เติมเต็มชีวิตนะครับให้ได้ อย่างที่เขาคิดว่าเขาอยากจะเป็น
ค่ะอย่างทางมูลนิธิเองก็มีกิจกรรมที่ทำขึ้นมาเพื่อจะสานฝันให้กับน้องๆมียังไงบ้างคะคุณหมอช่วยอธิบาย
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็เราก็จะ คุยกับเด็กนะครับแล้วก็ดูซิว่าเขาเนี่ยอยากจะทำอะไรเป็นพิเศษนะครับอย่างเช่นเด็กวัยรุ่นบางคนก็มีดาราในดวงใจนะครับ
อืม อ๋อ มีเคยพาไปบ้างไหมคะคุณหมอ
อย่างเงี้ย มีครับมีครับก็มีหลายคนอย่างเช่นเด็กบางคนนะครับเขาสนใจฟุตบอลอย่างเงี้ยเขาก็อยากจะเจอนักฟุตบอลที่มีชื่อของเมืองไทยนะฮะแต่ในขณะที่เด็กคนอื่นไม่สนใจเลยเรื่องฟุตบอลแต่ว่าสิ่งที่เขาสนใจอาจจะเป็นนักเขียนนะฮะ
โอ้ ดีจัง ค่ะ อ๋ออะไรแบบนี้ ค่ะ จริงๆต้องบอกว่ามีน้องๆหลายคนที่แบบว่าป่วยแล้วก็ต้องการที่จะสานฝันคุณหมอทางมูลนิธิ
ครับ
มีจำนวนอาสาสมัครหรือว่าคนพอที่จะ สานฝันให้กับน้องๆได้ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ครับเราก็ท่านภูมิใจนะครับว่าคนไทยเนี่ยเราอยากช่วยกันนะครับแล้วก็มีคนที่ยินดีที่อยากจะร่วมมือกับเรานะครับในการที่ทำกิจกรรมประเภทนี้ครับ
อืม ค่ะ
เรียกว่าเป็นเครือข่ายกันนะฮะรู้จักทำความรู้จักกันถ้ามีน้องคนใดที่มีความใฝ่ฝันชนิดที่พิเศษอย่างเงี้ยครับซึ่ง
ค่ะ
เราไม่รู้จักเราก็จะได้ connect ไปตาม connection ต่างๆเนี่ยครับเพื่อว่าจะได้
อืม
สามารถสานฝันเขาได้เร็วที่สุดทันเวลาครับ
ค่ะ มีแบบว่าครอบครัวไหนหรือว่าน้องๆคนไหนที่เข้าร่วมโครงการแล้วคุณหมอรู้สึกว่าคุณหมอประทับใจบ้างไหมคะ
ครับก็ผมก็อยากจะเล่าสู่กันฟังครับถึงน้องเข็มนะครับน้องเข็มนี่ก็เป็น เด็กวัยรุ่นนะครับคนหนึ่งนะฮะบ้านเขาอยู่กาญจนบุรีแล้วเขาก็เป็นมะเร็งที่ขานะครับในสุดเราก็
ค่ะ
คุยกับเขาสร้างความสุขนะฮะพาเขาไปค่ายมะเร็งเด็กนะฮะแล้วก็เขาก็ได้เห็นเด็กคนอื่นๆนะฮะที่ก็เป็นมะเร็งเหมือนกันนะครับแล้วก็ทำให้เขารู้สึกว่ารู้สึกดี
อืม อืมอืม
นะครับแล้วเขาก็ได้ไปทะเลซึ่งเขาไม่เคย สัมผัสมาก่อนนะครับเขาก็เห็นว่ามันโลกนี้มันก็สดใสเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ดีเลยค่ะคุณหมอคะแล้ววันนี้เนี่ยนะคะรถเมย์ก็มีโอกาสนะคะจะได้พูดคุยกับครอบครัวของน้องเขมซึ่งวันนี้ยังไงก็ต้องขอบคุณคุณหมอมากเลยนะคะที่มาให้ข้อมูลกับรายการปันฝันปันยิ้มของเราค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เอาล่ะช่วงหน้าพักสักครู่เดียวนะคะ
เด็กๆจำนวนไม่น้อยมีความฝันที่แสนจะธรรมดา หากจะเปรียบเทียบกับเด็กปกติทั่วๆไป ถึงแม้ว่าร่างกายของพวกเขาไม่เอื้ออำนวย แต่ความฝันที่แสนจะธรรมดานั้น กลับกลายเป็นความฝันที่มหัศจรรย์ขึ้นมาครับ
คุณผู้ชมคะในช่วงที่ผ่านมาอย่างที่คุณหมออิสรางได้บอกเอาไว้แล้วนะคะถึงกรณีตัวอย่างที่สร้างความประทับใจให้กับตัวคุณหมอรวมไปถึงอาสาสมัครในช่วงที่ผ่านมานะคะตอนนี้รถเมย์ก็อยู่กับคุณแม่ของน้องเข็มน้องที่ทางมูลนิธิร่วมสานฝันให้เป็นจริงแล้วนะคะวิธีการดูแลให้กำลังใจรวมไปถึงได้รับความช่วยเหลือแล้วก็ดูแลจากทางมูลนิธิสายธารแห่งความหวังอย่างไรบ้างนั้นตอนนี้คุณแม่อยู่กับรถเมย์แล้วค่ะสวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีค่ะ
คุณแม่คะก่อนอื่นเลยค่ะวันนี้คุณแม่มาจากกาญจนบุรีเลยใช่ไหมคะ
จ้ะ ใช่
อยากทราบนิดนึงค่ะคุณแม่ค่ะน้องเข็มนี่มีอาการยังไงบ้างคะคุณแม่ก่อนอื่นเลยเนี่ย
อ๋อขั้นแรกก่อนอื่นเล่นกีฬาเขาชอบเล่นกีฬาฟุตบอลอะไรตะกร้อเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เขาเล่นตะกร้อฟาดตะกร้อทีนี้หัวเข่ามันก็ไปโดนกับพื้นสนาม
ล้ม
ตะกร้อ
อย่างเงี้ยเหรอคะแม่
เขาเรียกว่าล้อเกวียนอ่ะ
ค่ะ
ที่ฟาดตะกร้ออะเขาชอบเล่น
อ๋อน้องเคยเห็นที่เขาขึ้นไปตีอย่างนี้เลยค่ะแล้วคุณแม่รู้ได้ยังไงคะ
ใช่ใช่ แล้ว แล้วทีแรกมันไม่มีอาการน้องเขาไม่มีเจ็บไม่มีปวดไม่มีถลอกอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม ค่ะ
แล้วอยู่มา2 เดือน
จ้ะ
2 เดือนเริ่มมีอาการ
ค่ะ
ไปโรงพยาบาลก็ส่งเข้าราชวิถีเขาก็มาเจาะดูเขาว่าเป็นเนื้อร้าย
ค่ะ
ทีนี้พอเรารู้ว่าเป็นเนื้อร้ายเขาก็ให้ยา หลาย4 ครั้ง5 ครั้งเหมือนกันให้ยาคีโม
อืม ค่ะ
จนผมเขาร่วง
ค่ะ
แล้วเขาก็ ผลสุดท้ายหมอก็มาคุยแล้ว คล้ายจะให้ตัดขาทีนี้น้องเข็มเขาเหมือนเริ่มเข้าจะวัยรุ่นนะ
อ๋อ14 15 พอดีช่วงนั้นอืม
10 15แล้วเขาเริ่มเข้าวัยรุ่นเหมือนว่าเขาตัดขาแล้วเขาก็ต้องเสียขาเขาก็เดินไม่ได้อะไรเงี้ย
ค่ะ
หนูไม่อยากตัดขา
อืม
เราก็ให้น้องเข็มเป็นคนตัดสินใจเองเพราะแม่ตัดสินใจไม่ได้เพราะเขาก็โตแล้วเขาก็รู้
อืม ค่ะ อืมแต่กำลังใจน้องดีมาก
ดีมากน้องไม่เคยกลัวโรคมะเร็งน้องไม่เคยกลัวเลยบางทีคุณแม่ก็คิดเหมือนกันนะน้องไม่กลัวแม่ก็ไม่กลัวแล้วบางครั้งน้องยังบอกว่าแม่จะร้องไห้นะถ้าแม่ร้องไห้หนูร้องไห้ตามแม่นะแม่จะร้องไห้นะ
อืม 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 ทำไมคุณแม่ถึงตัดสินใจเข้าร่วมโครงการ
น้องเข็มเขาตัดสินใจของเขาเองเขาก็ชวนจะไปเที่ยวที่พัทยาครั้งแรกอะมีงานค่าย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
น้องเข็มเขาก็บอกว่าเขาไป พอเราไปแล้วน้องเข็มบอกว่าไงแม่ถ้าไม่ได้มางานนี้นะหนูเสียดายแย่เลย
อืม อืมทำไมอะคะ
เพราะว่า พอได้รับมีเพื่อนมีคนอะไรได้ไปพักที่ดีๆได้ไปกินอาหารดีๆอะไรเงี้ยเหมือนว่าที่เขาไม่เคยมาตรงนี้ก่อน
อืม ได้รับอะไรแบบนี้ไม่เคยเจออะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่เขาบอกว่าถ้าไม่ได้ไปหนูเสียดายแย่เลย
อืมจริงๆทางมูลนิธิเนี่ยเขาจะช่วยสานฝัน ให้กับน้องๆ
ใช่ ใช่
ตัวน้องเขมเองมีความฝันอะไรคะแม่
อ๋อตอนนั้นเขาฝันอยากไปเที่ยวทะเลที่บางแสนเพราะว่าลุงเขาอยู่ที่นั่น
อืม อ
เขาอยากไปมากตอนที่เขาเจ็บเขาก็ยังเคยไปนอนพักที่บ้านลุงเขา
ืม ค่ะ
เขาอยากไปเที่ยวทะเลอยากไปเที่ยวกับเพื่อนๆอะไรเงี้ยไปแล้วรู้สึกว่าเขาก็ไปเล่นไปนั่งเรือกล้วยไปอะไรขึ้นจานอะไรเนี่ย
โอ้ ไปหมดเลย
น้องเข็มทำทุกอย่างทำได้ทุกอย่างตอนนั้นตัดขาไปแล้วด้วยนะ
คุณแม่ได้รับความช่วยเหลืออะไรจากทางมูลนิธิบ้างคะ
ได้เข้ามาในมูลนิธินี่เขาก็ดีใจว่าได้รับแต่สิ่งดีๆอะไรมี คนให้กำลังใจเขาอะไรเขาบอกว่าพี่อาสาพวกหมอพวกพี่จีพวกป้าแป๊วอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าดีนะแม่นะเขาไม่ใช่ญาติเราตั้งน้อยเขายังมาช่วยเหลือเราอะไรเงี้ย
อืม อืม อืมก็อยากเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะที่เจอเหตุการณ์แบบนี้คุณแม่มีกำลังใจวันนี้ได้ดูได้ฟังจากที่คุณแม่พูดแล้วรู้สึกแบบตัวหนูเองหนูยังรู้สึกว่าหนูยิ้มเลยอ่ะบางครั้งความทุกข์หรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าเราปรับเปลี่ยนมันให้เรามองในทางที่ดีมันมีโอกาสนะคะแล้วมันก็มีหนทางในการที่จะก้าวต่อไปเหมือนอย่างที่วันนี้ถามว่าเวลาทำไมคุยกับคุณแม่คุณแม่เล่าเรื่องของน้องให้ฟังได้แบบละเอียดแบบนี้นะคะวันนี้ขอบคุณคุณแม่มากๆเลยค่ะที่มาเล่าเรื่องราวแบ่งปันประสบการณ์ของน้องให้กับพวกเราได้ฟังกันนะคะคุณแม่ขอบคุณมากค่ะ
ความฝัน ที่หลายๆคนมักจะดูถูกและเย้ยหยันว่ามันเป็นเพียงแค่จินตนาการและไม่สามารถเป็นความจริงขึ้นมาได้ แต่สำหรับเด็กๆที่นี่แล้ว ความฝันเหล่านั้นล่ะครับที่จะช่วยต่อลมหายใจของชีวิตให้กับพวกเขาได้
หลังจากที่เราทราบที่มาวัตถุประสงค์ของการก่อตั้งมูลนิธิสายธารแห่งความหวังหรือ Wishing Well Project ตลอดจนเราได้พูดคุยนะคะกับคุณแม่ของน้องเขมนะคะน้องที่ได้รับโอกาสในการสานฝันให้เป็นจริงแล้วนะคะรถเมย์คิดว่าอีกสิ่งหนึ่งเลยที่ทำให้มูลนิธิดำเนินไปได้ก็คือความร่วมมือในหลายภาคส่วนรวมไปถึงอาสาสมัครค่ะผู้อาสาดำเนินความฝันจากนามธรรมให้เป็นความจริง ซึ่งผู้ที่สนใจหรือว่าอยากจะเข้าร่วมสานฝันให้กับน้องๆต้องทำยังไงบ้างเรามาหาคำตอบได้เลยจากคุณจีค่ะสวัสดีค่ะขออนุญาตเรียกพี่จีนะคะเอาล่ะก่อนอื่นเลยต้องถามพี่จีนิดนึงว่าพี่จีมาเป็นอาสาสมัครให้กับทางมูลนิธิกี่ปีแล้วคะ
สวัสดีค่ะ ได้เลยค่ะได้เลย
อ๋อพี่จีถ้านับย้อนไปก็ น่าจะไม่ต่ำกว่า 7-8 ปีแล้วค่ะ คือก่อนหน้านี้เป็นอาสาสมัครก่อน
อืม
แล้วก็ได้มาเป็นเจ้าหน้าที่อย่างจริงจังก็ประมาณ 5 ปีที่ผ่านมา
ค่ะ โอ้จีดูแลด้านไหนบ้างคะ
คืองานของมูลนิธิเนี่ย ถ้าเรื่องการรักษาจะไม่ค่อยมีปัญหา
ค่ะ
เพราะว่าทุกคนมีสิทธิ์บัตรทองของภาครัฐรองรับอยู่ แต่ปัญหาเรื่องที่เรารู้สึกว่ามันขาดหายไปจากชีวิตเด็กๆ
อืม
ก็คือเรื่อง ความสุขตามวัยที่เขาควรจะเป็นที่เขาควรจะมี
ค่ะ
ทีนี้งานของมูลนิธิเราก็เหมือนกับว่า เราจะเป็นตัวกลางระหว่างเด็ก อาสาสมัครแล้วก็แพทย์
อืม
เหมือนกับว่าเราถอยออกมาเดี๋ยวเราขึ้นมาอยู่ข้างบนให้สามารถมองภาพรวมออกว่า
ค่ะ
แต่ละคนเนี่ยมีใครขาดตรงไหน มีใครเกินตรงไหนที่เขาสามารถจะ
ค่ะ
complete กันได้พอดี
ค่ะแล้วทีนี้ถ้าอย่างตัวพี่จีมาเป็นอาสาสมัครแล้วถ้าคนอื่นที่มาเป็นอาสาสมัครในมูลนิธิส่วนใหญ่มาจากไหนอะคะ
คุณแม่คนไข้เนี่ยค่ะ กลุ่มนี้เป็นอาสาสมัครที่สำคัญมาก เขาจะบอกได้ว่าแต่ละคนมันจะเป็นการค้นพบโดยวิธีการใช้ชีวิตอยู่กับลูก
อ๋อ
จะรู้ว่าอ๋อถ้าทำแบบนี้แล้ว
อืม
ลูกรู้สึกดีขึ้น รู้สึกเขาทรมานน้อยลง แล้วองค์ความรู้ตรงนี้ถ้าเราปล่อยให้หายไปมันเป็นอะไรที่น่าเสียดายมาก
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาเราจัดกิจกรรมที่มีการรวมคนไข้จากหลาย ๆ ที่มา
ค่ะ
คุณแม่อาสาสมัครเหล่านี้ค่ะ จะเข้ามามีบทบาทสำคัญว่าเราจะทำกิจกรรมที่เรียกว่า group support กัน อย่างลูคีเมียจะมีเยอะ ในโรงพยาบาลหนึ่งอาจจะมีเด็กป่วยเป็นลูคีเมีย
ค่ะ
20-30 คน
อืม
เขามีคนแลกเปลี่ยนข้อมูลด้วยเยอะ แต่อย่างเช่นอย่างของน้องเขมอย่างเงี้ย
ค่ะ
เขาเป็นมะเร็งที่กระดูกเป็น
ค่ะ
osteosarcoma ซึ่ง บางทีเขาเป็นคนไข้เพียงคนเดียวในโรงพยาบาลที่ป่วยเป็นตัวนี้
ที่เป็น อืม
แล้วเขาก็จะไม่รู้ว่าเขาควรจะต้องถามใคร
โอ้หนูไม่เคยรู้เลยนะเนี่ยหนูเข้าใจคำว่าอาสาสมัครหมายถึง
ใช่ค่ะ
ใครก็ได้ที่มีจิตใจอยากช่วยเหลืออันนั้นจริงๆส่วนนั้นก็เป็นไปได้เหมือนกันถูกไหมคะแต่ทีนี้
ส่วนนั้นก็เป็นไปได้ใช่ใช่ค่ะแต่ส่วนนั้นก็คือเป็นส่วนที่มีความซับซ้อนไม่มากนัก
เกณฑ์
แต่ก็มีความสำคัญคือว่าอาสาสมัครที่จะทำกิจกรรมกับเด็ก
อืม
ทุกคนควรจะตอบตัวเองให้ได้ก่อนคือ ตัวเองถนัดอะไร มีอาสาสมัครที่เหมือนค่ายอาสา ปลูกป่าชายเลน
เออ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 
สร้างโรงเรียนสรรพสิ่งต่างๆ
ค่ะ
นานา อาสาสมัครกลุ่มนั้นเนี่ย เขาจะทำงานกับสิ่งไม่มีชีวิต ต้นไม้โต้ตอบเราไม่ได้โรงเรียนสื่อสารกับเราไม่ได้
ค่ะ
สะท้อนอารมณ์ให้เรารู้สึกไม่ได้
ไม่ได้อืม
แต่อย่างมาทำกิจกรรมกับเด็กๆเนี่ย อย่างหนึ่งที่จะต้องมีก็คือต้องมี service mind
มันไม่ควรมีคำว่าสงสารถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
เราต้องให้อย่างเดียว อยากให้คุณผู้ชมนะคะที่ ตอนนี้อยู่ในครอบครัวที่กำลังประสบปัญหานั้นๆจริงๆคุณพ่อคุณแม่อย่างที่พี่จีบอกเลยว่าเป็นแบบอาสาสมัครที่สำคัญมากๆนะคะที่ทางมูลนิธิก็ต้องการ ท่านไหนสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาทางมูลนิธิได้ใช่ไหมคะพี่จี
ค่ะได้เลยค่ะ
นะคะวันนี้ก็ขอบคุณพี่จีมากๆค่ะ
ยินดีค่ะ
หนูเป็นหนึ่งคนที่อยากจะเข้ามาช่วยเหลือ แต่เดี๋ยวจะกลับไปคิดถึงตัวเองก่อนว่าหนูจะช่วยเหลืออะไรได้บ้างนะคะขอบคุณมากค่ะพี่จี
ค่ะ ยินดีค่ะขอบคุณค่ะ
ผมเชื่อว่าความศรัทธาความหวังความฝันและกำลังใจที่เรามีให้กับตัวเราเองรวมไปถึงผู้คนที่อยู่ในสังคมไทยนี้จะช่วยแบ่งเบาความเจ็บปวดนี้ให้ลดน้อยลงไปได้บ้างกลับมาพบกับเรื่องราวดีๆที่คุณผู้ชมสามารถที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการหยิบยื่นโอกาสและน้ำใจ ให้กับคนที่เดือดร้อนและทุกข์ทรมานและต้องการความช่วยเหลือได้ในรายการปันฝันปันยิ้มทุกวันพฤหัสบดีสำหรับวันนี้ผมนิรุต ศิริจันยาและทีมงานทุกคนขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ
ทุกข์ ให้ฉัน จะขอแบ่งฝันให้เธอกับรอย